สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม MINATA GAME อีกเช่นเคยนะครับหรือว่าพีทนั่นเอง วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มฮาคิสังเกตกันนะครับ ฮาคิสังเกตที่คือฟาร์มง่ายๆเลยนะ ผมจะมาสอนฟาร์มกัน แล้วจะบอกเทคนิคข้ามทะเลด้วยนะครับในการข้ามทะเลไปตรงนู้นได้นะครับ วิธีการฟาร์มอย่างแรกให้คุณมาเกาะแรกนะครับ อันนี้เป็นผล diamond เนาะ ผมสุ่มได้แต่ผมไม่กินหรอกครับ ผมมีพระอยู่แล้ว งั้นเราก็จะเอาไปทิ้ง นี่นะครับ drop ให้เจ้าทะเลกินนะครับ ว่าอย่างแรกให้คุณลากมอนก่อนนะครับ นี่มา อ้าว มาทีเดียวตายหมดเลย นี่เอาบาซูก้าลากแล้วกัน นี่ครับ ลากมอนก่อนนะครับ ตัวสุดท้าย นี่ ก็ให้มันตีเราเลยครับ เปิดฮาคิสังเกตด้วยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาครับเอาสูงก่อนเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวแต้มฮาคิสังเกตจะเพิ่มเองนะครับ แล้วก็กดฮาคิสังเกตไปด้วย ลบคุณใจมา เดี๋ยวผมขอเวลาสักนิดนึง มาทุกคน นี่นะ เปิดฮาคิสังเกต เราจะมาปั๊มแต้มมันนั้นกันนะ ก็คือเป็นแต้มอันนั้นนะ ฮาคิสังเกต ปึ๊บ แต่เราพยายามลากมันให้มันกลับมาตรงที่เดิมเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอันนั้น สำหรับคนที่อยากเข้าแคนนะครับ ก็บอกมาได้เลยนะ แต่ผมต้องเทสแคนก่อนนะ นี่นะ พอคุณตีแล้วใช่ไหมคุณก็ไปเช็คที่เกาะลอยฟ้าเลยครับว่าได้เท่าไหร่ เราไปเช็คเลยดีกว่านะ แป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อน แล้วผมก็จะมาสอนการข้ามทะเลด้วย ข้ามทะเลนี่ส่วนใหญ่ใช่ไหมทุกคนอ่ะจะบอกว่าต้องใช้เป็น superhuman เนาะ แล้วก็เป็น stat ที่ตันแล้ว แต่วันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้ superhuman นะ แต่สิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คือ นี่ อันนี้นะครับ แล้วก็ดาบเซเบอร์ ผลช้าไม่ได้นะ อันนี้ผลพระไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ ก็คือดูนะ ให้ทุกคนนะครับ กด skill X ของ อิเล็กโตนะครับ ไป กด V กด skill ของแชงคูด แพ้ไปเรื่อยๆปึ๊บ แต่ผมบอกเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เสี่ยงนิดนึงนะ ผมแนะนำให้ใช้เรือนี่แหละ เรือนี่แหละดีสุดแล้วครับ นี่นะ ผมมาสอนแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปดูแต้มฮาคิก่อนนะ แต้มฮาคิตอนแรกผมมี51นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่วิหารเลยดีกว่า มา นี่นะครับ เราจะไปดูแต้มฮาคิกันว่าเรามีเท่าไหร่ แต้มฮาคิผมอยู่ที่ 174นะครับ นี่ ให้ทุกคนนะครับ ฟาร์มแบบผมเลย แล้วผมจะมาบอกที่ด้วย ที่ลับอยู่ตรงนี้ นี่นะเป็นที่ลับ เรายิงบาซูก้าเข้าไป นี่ จุดฟาร์มเงินชั้นดี โอ้โห โอ้โห ผมบอกเลยว่าที่ผมมีตัง อีตังอันเนี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเอามาฟาร์มเงินตรงนี้นี่แหละครับ เนาะ นี่ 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 เห็นไหม สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อให้ผมนะครับทำคลิปใหม่ๆนั่นเอง และจะได้เป็นเม็ดแรกนะ เหมือนเม็ดแรกวันนี้ก็คือ Auto Cleaning นะครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คำถามท้ายคลิปนะครับ ถ้าคุณนะครับ สามารถมีฮาคิสังเกตใช่ไหม ถ้าคุณมีฮาคิสังเกตในชีวิตอะ คุณอะจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย